ผลงานการออกแบบและลงมือก่อสร้างของคนไทยไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่คือกล้องดูดาวที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ เพราะแสดงค่าทัศนวิสัยทางดาราศาสตร์ หรือภาพวัตถุบนท้องฟ้าละเอียด และให้ความคมชัดออกไปไกลกว่า 20,000 กิโลเมตร ซึ่งทีมข่าว7สีเป็นสถานีข่าวโทรทัศน์แห่งแรก ที่ได้ทดลองการใช้งานกล้องดูดาวสุดล้ำนี้ครับ โอ้โห นี่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการขยับที่เห็นอยู่นี้นะครับ สามารถที่จะควบคุมได้ในระยะไกลผ่าน Wi-Fi ครับคุณผู้ชม นี่คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวเดียวครับ ที่สามารถนำออกมาใช้งานภาคสนามได้ด้วยเดี๋ยวผมจะคุยกับนักดาราศาสตร์ที่เป็นผู้ควบคุมการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ วิธีการควบคุมนี้แตกต่างจากหอบังคับการหรือว่าเป็นห้อง control ข้างล่างไหม
ไม่ต่างครับ เพราะว่าเราก็ใช้ เครื่องเล็กหรือเครื่องที่อยู่ในห้องนี้สามารถควบคุมเซิร์ฟเวอร์การทำงานของกล้องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆได้ครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับ และผมก็เชื่อว่าเป็นทีวีช่องแรก และเป็นรายการข่าวรายการแรก สกู๊ปชิ้นแรกที่ได้มีการ มาสัมผัสถึง การบังคับหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนครับคุณผู้ชม นับถอยหลังเลยนะครับ 5 4 3 2 1 ไปแล้วครับ หลังจากชื่นชมนวัตกรรมกันทั้งวันก็ได้เวลาเปิดแผนส่องฟ้า เล็งพิกัดไปที่กลุ่มเนบิวลาหรือกลุ่มก๊าซในอวกาศ แล้วก็ดาวเสาร์ซึ่งกล้องตัวนี้ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังครับ ได้ภาพที่ต้องการภายใน 5 วินาที ซึ่งปกติแล้วต้องตั้งกล้องเพื่อที่จะใช้เวลาถ่ายร่วมๆ 1 ชั่วโมง และนี่คือก้าวสำคัญของคนไทยที่จะได้แตะผืนอวกาศอันกว้างใหญ่ครับ
ก็หวังว่าอุปกรณ์ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานดาราศาสตร์อันนี้ก็จะเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญของประเทศไทย นะครับในการเข้าไปร่วมในการศึกษาวิจัยไม่ใช่เฉพาะแต่ดาราศาสตร์อย่างเดียวแต่หมายถึง วิทยาศาสตร์พื้นฐานโดยรวมของโลกครับ
ความทันสมัยของหอดูดาวแห่งนี้ยังสามารถรองรับเทคโนโลยีการบันทึกภาพรูปแบบใหม่ๆในอนาคตได้ เพียงเปลี่ยนเลนส์และองค์ประกอบ เรียกว่าใช้โครงสร้างเดิม แต่เปลี่ยนเลนส์ใหม่ได้เรื่อยๆ เป็นการลงทุนครั้งเดียว ใช้กันคุ้มถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับ